คลิปนี้มารีวิวกระจกนะครับ กระจกบานเลื่อนหน้าบ้านนะครับ เดี๋ยวลองดูสังเกตดูนะครับ ลองซูมไกลๆนะครับ ความสูงเนี่ยมันจะสูงกว่าวงกบนะเห็นปะสูงกว่า วงกบรอบบ้านนะครับ ตัวนี้ผมเอาความสูง2เมตร30นะครับ จากพื้นขึ้นไปข้างบนเนี่ยนะ2เมตร30นะครับ ผมตั้งใจให้มันสูงกว่า วงกบบานอื่นๆนะครับ มันจะได้ดูเด่นนะครับ แล้วก็รอบวงกบอลูมิเนียมจะติดบัว4นิ้วนะครับ ตรงนี้คือบัว4นิ้วนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นบัวปกติเนี่ย บัว3นิ้วนะครับ3นิ้วรอบบ้าน ตรงนี้เป็นบัว4นิ้วผมจะทำให้มันดูแบบมือใหญ่ๆหน่อยนะครับ แล้วก็ ตรงผมจะใช้เป็นบานเลื่อนแบบรางอยู่ข้างบนนะครับ ดูข้างล่างนะครับ ข้างล่างเนี่ยไม่มีรางนะ เนี่ยเป็นบานแบบ ไม่มีรางนะครับ รางจะอยู่ข้างบนอย่างเดียว นะครับ ข้างล่างไม่มีราง ตัวนี้จะแพงกว่านะครับ แพงกว่ากระจกธรรมดานะครับ ประมาณ 3,000 บาท ถ้ากระจกแบบมีรางข้างล่างอ่ะ ส่วนใหญ่จะใช้แบบรางข้างล่างกัน ถ้าแบบใช้แบบรางล่างอ่ะ ตัวนี้อยู่ที่ 9,000 นะครับ แต่บานเนี้ย 12,000 นะครับ เพิ่มเงิน 3,000 บาท โดยที่เอารางไว้ข้างบนอย่างเดียวข้างล่างไม่มีราง นะครับ ปัญหาข้างล่างมีรางเนี่ยก็คือฝุ่นเฟินอะไรเนี่ยมันชอบเข้าไปนะครับ ปัดฝาดเช็ดถูก็ยาก นะครับ ผมก็เลยเอาแบบนี้นะครับ แบบไม่มีรางนะครับ เนี่ย ทำความสะอาดก็ง่ายนะครับ แล้วก็ไม่มีอะไรมาเดินเตะด้วย มีแต่ชั้น ตรงนี้ก็จะเป็นกันน้ำนะครับ ตรงนี้เฉลี่ยหน้าบ้านถ้ามีน้ำสาดเข้ามามันก็จะกันตรงนี้ นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ